หลังเกมวันนี้ครับเป็นไงบ้างครับ
ครับวันนี้ก็ รู้สึก ผิดหวังเล็กน้อยนะครับสำหรับเกมวันนี้นะครับเรามีโอกาสได้ประตูแล้วเราก็ทำได้นะครับแต่ว่าปัญหาที่เรามีก็คือปัญหาในเรื่องเกมรับครับวันนี้ช็อตดื้อๆนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกกลางอากาศลูกภาคพื้นดินการ mark คู่การ support cover วันนี้ทำได้ไม่ดีนะครับซึ่งเป็นการบ้านหลักที่กลับไปเนี่ยเราจะต้องเร่งแก้ไขด้วยด่วนนะครับรูปเกมโดยรวมก็โอเคนะและอีกอย่างต้องยอมรับว่าซีคเคอร์ผู้เล่นเขาแข็งแกร่งมากนะครับเขาทักษะดีแล้วก็มีความแข็งแรงแล้วก็อีกอย่างเรามาเล่นในบ้านเขาครับก็แมตช์หน้านะครับก็ตั้งใจว่าจะทำผลงานให้มันดีกว่านี้และกลับไปทำการบ้านให้ดีโดยเฉพาะเกมรับครับผมครับ
เด็กส่วนใหญ่ของราชประชาปีนี้มาจากไหนบ้าง
ครับ เด็กส่วนใหญ่ก็เป็น นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับและส่วนใหญ่ๆเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือสายเลือดเลือดเนื้อเชื้อไขของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับเราใช้เด็กในมหาลัยเราเล่นนะครับมีตัวนอกที่มาช่วยมาเสริมทีมก็มีนักเตะต่างชาติแล้วก็มีตัวนอกที่ผ่านการคัดเลือกที่จะเข้าเรียนในในปีการศึกษาหน้าเราก็เอามาลองทดลองใช้อยู่ สามสี่ คนครับผม
ครับสุดท้ายฝากแฟน ราชประชาหน่อยครับ
โอ้โหต้องขอโทษ <laughs> ทีมงานชฎาเกตนะครับแฟนคลับที่ตามมาเชียร์ทุกวันวันนี้ต้องยอมรับในความผิดพลาดนะครับวันนี้วันนี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนอีกบทเรียนหนึ่งนะครับผมจะกลับไปทำการบ้านจะทำความเข้าใจกับลูกทีมแล้วก็จะทำผลงานให้ดีนะครับฝากแฟนคลับ ช่วยตามเชียร์พวกเราเยอะๆนะครับขอบคุณมากครับ